เนาะอันนี้คือผลงานงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือผลงานงวดที่ผ่านมาเนาะมีให้เห็นอ่าชัดเจนเลยพี่น้องเนาะสำหรับแนวทาง เสี้ยนขาดปัดพี่น้อง เนาะ สามตัวครับผมสามตัวแตกครับผม
สลองอันสามตัวแตกมาพี่น้องว่าเบิ่ง
อ่า สามตัวแตกพี่น้อง ชัดเจนว่าพี่น้องเพิ่นให้ห้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งเก้า
พี่น้องว่าเบิ่งสามตัวแตกเขาว่ามาซะเนี่ย
ห้าหนึ่งศูนย์ เนาะ ให้สามตัวครับผม แตกสนั่นเลยพี่น้องเด้อแล้วการเลขลับครับ เลขลับเนาะ ให้มา อ่าสองคู่พี่น้อง เลขลับก็เข้าอีกแล้ว สามหกไม่รู้ว่าแม่นมาจะใส่กระรอกกระเดียบพี่น้อง
นั่นมาแต่ไหนกัน
แม่นเกินเหตุพี่น้องสยบทุกสำนักเลย
สยบเลยเหรอ
อ่าสยบทุกสำนักเลยสำหรับชุดนี้ เนาะ
ใส่ให้
อ่า ไม่แน่จริงไม่กล้าลงมาสั่นพี่น้อง
วันไหนจริงมึงกล้าลง
อ่าไม่แน่จริง
สองคู่เหรอ
ไม่กล้าลงแต่ที่แน่ๆสามตัวแตกครับ ขาดปั้ดเม็ดเดียว เนาะ
สามตัวแตกสลองสามตัวพี่น้องมึงมึงมึงบาดเนี่ย
อ่า แล้วก็ เลขวิ่งพร้อมพี่น้อง มาโค้งที่ห้าเลขวิ่งเก้าตัวเดียวไปเข้าลักร้อย เนาะ
ตามที่เขาถือก็โอเคเลย
วิ่งเก้าตัวเดียวแต่ว่า ไปเข้าลักร้อยพี่น้อง
เขารักหน่อยเนาะ
อ่ามาโค้งสุดท้ายแต่มันคักมันแน่ อ่าเอาเงินนี่บอกว่า ใจถึงไหมกล้าไหมว่าสันเด้
อืม
กล้าบ่ว่าสันเด้พี่น้อง
เขาก็มาสั่นว่า
กล้าจะเอาเงินล้านบ่ว่าสันเด้ ได้มาแล้วว่าสันเด้ อ่า ที่เป็นตัวใด
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี
รอติดตามรับชมรับฟังน้ำกันได้พี่น้องเด้อ
หาหนึ่งเก้าเป็นเหตุ
ไม่ใช่ถ้าหลายบอกก็เกมได้เลยกี่เกมทำ
ครับผมรอน้ำกันครับ มาแล้วครับผมเนาะงวดประจำวันที่
พฤศจิกายน
สิบหกครับผม
ค่ะ
หลังจาก อ่า เก้าหาหนึ่งแตกไปพี่น้อง
อ่ะ
เนาะ อ่าแล้วก็เลขล่างหกสามเข้าทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง
อืม
เนาะ มีใครเห็นบ้างไหม
นะ เข้าเต็มเต็มเลยพี่น้องเด้อ
อ่าเข้าเต็มเต็ม
ใช่เจ็ดคนมาทีนึง
เฮ้
เจ็ดคนมาทีนึงเนี่ย
เจ็ดงวดมาหนึ่งครั้ง
อืมเจ็ด หลอกมัน
เจ็ดงวดมาเทียหนึ่ง
มาครบรอบสิ
หลอกมันเจ็ดคนเนี่ย
โอ
เอาแต้ ก
เอาพี่น้องนี่งวดเก้าเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นคักบ่
ค่ะ
สามตัวแตกปะนี่ตัว จังคักบ่บาดนี่
อืม
อ่า อ่าจังคักบ่
จับคู่กับแตกพี่น้องหาหนึ่งคุณไม่ได้กลับจักเม็ด
อ่า อ่า ฟันบนเป็นบนฟันล่างเป็นล่างพี่น้อง
อ่าแล้วก็มีเลขลับ
เนาะ
แต่ว่าลับเกาหลีสิวเฉียดแต้มหนึ่ง
อ่า แต่รอนับกันนั่นแหละเพื่อ
อ่าหาศูนย์หาหนึ่ง
เพราะว่าไม่แน่ทุกตัวมีโอกาส
เออแม่นมีเขามีหลุดพี่น้องให้เป็นแนวทาง
อันนี้เป็นลับของเพิ่นโดยตรงพี่น้อง
อ่า ค่ะ
กระซิบทางซ่องมา
ค่ะ
เนาะให้มาแค่นี้
เลยเอาเลยเอามาแบ่งปัน
อ่าให้มาแค่นี้งวดว่าหันที่พี่น้องนี่
อ่า
งวดที่ผ่านมาครับผม
อ่า แล้วก็ตัวเดียว
อ่า ตัวเดียว
มันอยู่หลักร้อยรอบที่แล้วรอบที่ตามเมื่อว่ารอบนี้เป็นได้มา
ครับ อ่า
ตัวใดแล้วมันจะไปอยู่หลักใด
อ่า
นะ
อื
รอติดตามให้ว่าแตกเป็นแตก
ม ครับผม
อาญะ รอบนี้ได้ยินแต่ว่าอันเตรียมฟ้าวซื้อมันจะมันจะอัน มันจะหายากเพิ่นว่า
ขาด ขาดปัดอีดีพี่น้อง
ขาดปัดเว้ยแต่ว่ามาฮอดเบิดแล้วเกลี้ยงแล้ว
ขาดปัดอีดี อืม เอางวดนี้เป็นได้ไดบาทนี่มานี่ดู
อืม
เป็นได้ไดงวดนี้เป็นได้ได
เออ
เอาที่ให้
เฮ็ด
เอฟ ซี ลงทุนตัวใดดึกตัวใดทุ่มตัวใดงวดนี้
ดึก เตรียมตีมัน
หาหกสี่
เฮ้อ
หาหกสี่
เอา
ห้าหกสี่
ได้
สี่เป็นล้านเลยมีเงิน
อืม
ซื้อเป็นล้านเลย
มีล้านเลยไม่ต้องไม่ต้อง อยากต้นต้นต้นได้ใจ
แล้วจะสิเฮ็ด
ในเฮ็ดมาต้นเลยมาซื้อตรงๆเลย
ผู้ใดที่ขายเข่าไม่ก็ใส่ได้เลยแม่นบ่สำหรับงวดนี้
ซื้อได้หกร้อยบาทเหรอสามตัว
เฮ้อ
โอ้
หกร้อยบาท
ลงทุนไปแล้ว
ลงทุนไปก่อน
นี่ซื้อซื้อมันซื้อมันน้องสาวมัน
ป๊าดโทพี่น้อง
หกร้อยบาท
อืม
เอาก้อนหมูเลย
ไปยินแต่ว่า
คนมูเลยไม่เต็มเนาะ
เจ้าของสูตรต้องเด็ดก้อนหมูเลย
ขอแล้วจังๆเลยแล้วซื้อได้หกร้อยบาท
ป๊าดมาจะใส่เด็กตัวนี้มาจะใส่
ที่เราไม่ทันนะ
ฮะเรื่องมันมีทางมาของมัน
มีของสองคนหลังมันนะ
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นคำนวณขีดขีดเขียนเขียนหาหนึ่งเก้า
อืม แตกตึม
อ่า หาหนึ่งศูนย์หาหนึ่งเก้าหาหนึ่งแปดพี่น้องเข้าเต็มเต็ม
ว่า
อันเลขลับเฮาเดี๋ยวว่าหกสามเป็นจังได
อืม
เอาว่ามันก็มันคำบรรดามันก็มันมามันมาศูนย์แปดกับหกสามเลยว่ามันมาเขาบ่เลยบอกเจ้านะ
เออ
อืม
เอารอได้พี่น้องเด้องวดนี้เด้อ
อ่าหกสามอันนั้น
อ่าเพิ่นเพิ่นรอรอว่าเพิ่นสิเก่งมากตัวใดเด้อสำหรับเลขลับอ่าขาดปัดของเพิ่นเนาะแต่ว่าที่บ่ต้องรอ
อืม
ฟ้าวไปหาเลย
อืม
ซื้อซื้อซื้อเลย
ซื้อเลย
อืม
ดูคลิปแล้วซื้อเลย
หาหกสี่สิบ
เพราะว่า
อืม
ก่อนมันจะ
แล้วเขามาส่งวันแล้ว
ดังฮึ
เขาส่งวันแล้วครับวันศูนย์หนึ่งเก้ามา
อ่ะ
วันสี่ห้าสามเขามาแล้ว
โอ
อืม
บ่ายกี่วันของวันนึง
้ บาเจ็ดงวด
อืม
เข้างวดหนึ่งสุด
ข้าก้อนหนึ่งข้าก้อนหนึ่งกับศูนย์หนึ่งเก้า
อืม
อ่ะ
จะมาสี่สี่อันสี่ห้าสามมา
อ่ะ
อืม
วันนี้มันนี่ ห้าหกสี่ คิดมันบ่ายคนหนึ่งเขามาถามถามอะไรเทียถามพวกเขาเทีย
อืม
คือล่อล่อเลย
ก็ถามมันไม่ตรง
เลขสุดสุด
มันตรงกันไหมมันมันสามมันสองสองอย่างตรงกันมันตรงกันนะ
โอ้สองอย่างตรงกัน
สามอย่างตรงกัน
สามอย่างตรงกัน
อ่า
อืมตรงกันเลยถือมันเนี่ยถือเนี่ย
อืม
คือล่อเลยบาดนี้บาดมันมาครบบรรจบกันเลย
ตรงกัน อืมวันเออมันแต่ละศูนย์มาพบกันพบกัน
อืม
อืมเอาพี่น้องเอ้ย
ลองเบิ้งมันเสียกันเอาให้เสียตันใจกันเถอะ
อ่า อ่ากับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เสียเสียใส่ซื้อซื้อของเราของเราบาทแล้ว
อ่าเสียบ่เสียผู้เพิ่นเจ้าของสูตรเพิ่นเอามาเพิ่นดึกก่อนหมู่แล้ว
อ๋อซื้ออัน หาหกสี่สี่หกร้อยบาทเลย
เอ
โอ
อ้ตัวเดียวเลยบ่ตัวเดียวนี่
ถือถือสร้างมัน ตัวเดียวหกร้อยบาทซื้อมันซื้อมันซื้อซื้อมาหัน
เอาพี่น้องเอ้ย
อืม
ซื้อเยอะก็มานี่แหละ
เอา เอามาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งบัดมีมันมีตัวใดเนี่ย
ห้าหกสี่
สามตัวเม็ดเดียว
อืม
ขาดปัดพี่น้องสำหรับชุดนี้
ขาดปัดห้าหกสี่
ล่างสามตัวล่างน่ะ
โอ้บนมาเนี่ยห้าหกสี่นี่
อ้าว
หามบนบนนี่เดียว
อยู่เทิงพี่น้อง
อ่า
นะ
ห้าหกสี่
ตัว ใจตัวกับตัวประตูใจตามสบายซื้อ
อ่า
ซื้อตรงๆเลยสามตัวเลย
จะเอาอ่าหกสี่หกห้า
บ่เอาบ่
กาได้
บ่เอาเอาตรงๆเลยบ่
เฮ้ย
ตรงตรง
บ่เอาจังซั่นบ่
ตรงตรงตรงเลยบ่ตรงเมาเลย ซื้อตรงเลยบ่ตรงผม
อ้า โธ่
ซื้อตรงเลยอืมซื้อไป
ประตูว่าพี่น้อง
อืม
ถือไปเลย
บ่เอาว่าซั่นเด้
บ่เอา
บ่บ่
บ่ให้แยกจังซั่นเอา
ซื้อตรงไปเลยนะ
คือนักเลงพ่อว่าซั่นพี่น้องสำหรับตัวนี้นักเลงพ่อ
นี่เลยนี่มานี่มา
หึ
ศูนย์หนึ่งเก้าตรงเลย
หึ
หาที่ที่หาสามตรงเลย
อืม เออ
อ่ะ
มันมาเก่งกว่านี่ มันว่านี่หาหกสี่
รอบอืมหาหกสี่นี่นี่หาหกสี่นี่
อืม ศูนย์หนึ่งเก้ากับบาเก่งกว่ามา
อืม
อ่า
อ่า
มามานี่บาเก่งกว่ากัน
อ่า โอ
ใครมักก็มักเอาเอาเลย
้
อะไรล่างนี่หากินมาแต่หากินนี่เอาสองใส่ บอกสองสองตัวเดียว
อ่ะอ่ะ
อือ
โอ้ห้ากับเจ็ดมาตัวหนึ่งบ่
มันจะหนึ่งล่าง
ล่างวิ่งห้ากับเจ็ด
เอาเอาสองใส่จบ
แล้วโอ้ตัวเลือกสองมาใส่
ต่อสองสองแปลว่าต่อสองสองเออต่อสองสองเลย
ทำ
อ่า
เอาล่างมันให้กันไว้สามคูอันนี้คือชุดตองวดเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าชุดต่องวดครับผม
ชุดตองวด
เอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง
เตะเตะต่อต่อถ่ายตัวแล้ว
เออ
อ่า
ถ่ายตัวเลย
รอบนี้เราอยู่อิงติ่งแล้วว่ะ
ยุ่งจริงเลยเอาตัวเอาบนเนี่ยเลย
อืม
อืมบ่ต้อง
เฝ้าไปหา
ถ้าเสียก็ซื้อบ่เสียตามใจ
อ่า
อืม
บ่เชื่อก็แล้วแต่
เอา
ผู้เสียผู้เสียผู้ผู้บอกก็ซื้อได้หกร้อยบาทแล้วตามใจ
อ่า เออ บ่เชื่อเห็นบ่พี่น้องว่าหันหาหนึ่งเก้าเป็นจังไดสามตัวแตกบ่
ศูนย์หนึ่งเก้าที่ไหนแล้วอ้ายตัวที่ไหน
อ่า เป็นจังไดบาทตอนงวดนี้น้อยเลยเหลือตัวเดียวเลยบาทนี่พี่น้องเอ้ย
อืม แล้วตัวเดียวโคโล
อ่าซื้อบ่ซื้อก็แล้วแต่เธอบาทนี่พี่น้อง
เดี๋ยว
เออ
อ่า
ผู้จะผู้บอกซื้อแล้ว
เออ เพราะว่าเพิ่นย้านเลขเต็มขั้นออกมาออกอากาศนี่เพิ่นว่าหายาก
เออได้ยินลงรถมาได้ยินแต่ว่าเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วเกลี้ยงแล้วอย่างเดียว
อืม กล้า กล้าบ่ว่าซั่นเด้พี่น้อง
อืมเฝ้าไปหาไว้พี่น้อง
มันมันสเตทนะมันละ
โอ
เออ้
ศูนย์หนึ่งเก้าสี่ห้าสามมั้ง
โอ้
อืม
มันก็มันนี่มันนี่สี่อันมันนี่ห้าหกสี่เอาสเตท
อืมถ้ามันเฮาเรียกมันก็จะเป็นสี่ห้าหกจังซี่เนาะ
ให้โลเหรอไปให้โลไปที่ห้าหกไป
อื
อื
ห้าหกสี่ไป
ม
ม
อืม
ป้าโตป้าโตพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
เอา
ตามใจแล้วถ้าจะมัก
สำหรับล่างมีตัวไหนบ้าง
ได้มาไปพี่น้องพอเปียงอ้าวพี่น้อง
ห้าสองเจ็ดสองสองสอง
ห้าสอง
เจ็ดสองมันเป็นไม่ใหญ่มันปะเป็นปะเป็นไหม
เจ็ดสอง อ่า
เจ็ดสอง
เออหาเจ็ดสองสองหาสองสอง
อ่า
เจ็ดสองสองห้าสองสองพี่น้องนะ
เอาสองเป็นอย่างเดียว
มันมาห้ากับเจ็ดบ่
หาเจ็ดมาตัวหนึ่ง
ห้ากับเจ็ดจะมาตัวหนึ่งได้จับสองใส่
เอาสองใส่
ปล่อยแสงก่อนปล่อยแสง
โอ้
ปล่อยแสงตะตองก่อนเลยเพราะว่าเม็ดเดียว
เน้นเลยพี่น้องเลย
เม็ดเดียว
กล้าบ่เพิ่นว่ากล้าบ่กล้ากล้าขายเขาอันขึ้นเหล่าบ่พี่น้อง
ถ้าไม่คุยเดี๋ยวไปข่อยมีไม่หลายก็ซื้อเป็นล้านสองล้าน
ฮะ
ไม่มีเงินจะมีเงินมาซื้ออะไร
กล้าพันตีนี่
ว้ายเขาเงินอยู่ตรงนี้มันจะซื้อไปเลยซื้อไปบาทเลยนะ
ฮะ ป้า
ปลอมใส่เลยบ่
ดโธ่
บอกเต็มไปเลย
เอาปลอมใส่
ตามตัวตรงเลย
คือว่าเลขสามตัวนี้คือทุ่มหมดมีเลย
คุยจะไม่หกร้อยบาทมันเพราะว่าเออเขาจะไม่ทำไหม
เออ ป้าดพี่น้องเอ้ย
อืม เอาปล่อยแสงมาพี่น้องนี่
ละ
อ่า
เน้นเน้น
ฝากต้อนแล้วเด้อบายจังๆเลย
อันยายอันที่บ้านบอกเขาจะเนี่ยมันเขาควันมาศูนย์หนึ่งเก้ากับหาสี่หาสาม
อ่า รอบที่แล้วมาศูนย์หนึ่งเก้ากับสี่ห้าสาม
บาบางวดเขียนงวดมาออกสี่หาสาม้
โอ เอาเอาแต่ดีเลยพี่น้องแคนแคนเข่งเข่ง
อ๋อ เอาเพิ่นมั่นใจปานนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าแต่ว่าเฮากับการไว้กับไปกลับนำแล้วพี่น้องเอ้ยพิจารณามึง
ตามแต่คิดคิดเอาคิดเอาคิดเอาเองมักเอาซื้อเอาแต่ไม่ใช่แต่
อ่า
นะก็มีถ้า มักสามตัวแล้วเพิ่นกับไปกลับนำแล้วพี่น้อง
อย่า อย่ารอให้ดังก่อน
เออเพิ่นเพิ่นยัน
โอ้
เดี๋ยวสิโอเอา
ว่า ดังนี่แหละ
เดี๋ยวเสียโอเอาพี่น้อง
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวว่าจะฟังเลขผู้นั้นจะฟังเลขผู้นี้
อืม
เตือนแล้วห้ามรอ เนาะจัดก็ได้จัดเลยก่อนใคร
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนนะเด็กบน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 บ่เปลี่ยนเด็กบนบ่เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเปลี่ยนแต่ล่าง
ไม่เปลี่ยนด้วย เลขไม่มีเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแต่ล่างล่ะเปลี่ยน
อ่า
อ๋อ
อืมล่างบ่เปลี่ยนคนจะว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนละสิบตัวเดียวเลยล่าง
อ่า
โอ
เขาหาเก็
้
ห้าหกสี่นะคะเน้นเน้น
ตยัง
เลขไม่มีเปลี่ยนพร้อมพี่น้อง
มาเปลี่ยนแต่ว่าเอาเอาเลขล่างหาล่างเปลี่ยนล่างนะ
ให้แล้วให้
ค่ะ
เปลี่ยนล่างเอาสองมันสองมาบ่หันสองมาเอาเปลี่ยนมาสองมา
โอ้
อ่า
อืมนั่นแหละ
แต่ว่าลางอ่า
มีโอกาสเปลี่ยน
กับเบิ้งไว้
ว่าสองสองเอาสองทำมันมากคือเอาตัวเปลี่ยนสองมาใส่นั่น
ที่แน่ๆล่างมีเจ็ดกับสองมันบ่เอ้ยไม่เจ็ดกับห้าที่เด่นโอ
เกี่ยวหาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวหาเกี่ยวหา
้
ตัวเด่นเจ็ดกับห้า
เด่นอืมอืม
ลางเขียนไว้จักหน่อยนะพี่น้องเด่นเจ็ดกับห้าเพื่อผู้ใด
อืม
อ่า
มีโตเด็ดใส่
แล้วว่าสองมาคิดว่าสองมาแล้วเอาสั้นๆแหละหันเป่าสองสองแหละเป่าแล้ว
อ่า
อืม
แต่ว่าการระวัง
คิดว่ามีโอกาสอย่างเปลี่ยนมีโอกาสอย่างอยู่
เพราะว่าพึ่งต้องงวดอยู่มีโอกาสได้เพียงเด้อ
ค่ะ ติดตามไปน้องกันเรื่อย
เอ่อมีโอกาสแต่ว่าสามตัวนี้ มีโอกาสที่กัน
ก็มือไทยนะมือไทยมือไทยนะ
อ่า
มือไทย
เพราะว่าเห็นบอลเลขรับเพิ่นมาหันสามหกกันพี่น้องเป็นได้ได
ๆค่ะ
เดี๋ยวศูนย์สามหกหนาวหนองสาม
อ่า อย่าให้รอ
แม่น
ให้ดังก่อนค่อยหา
เดี๋ยวสิหาบ่ได้
อ่าเดี๋ยวจะหาไม่ได้ หกสี่กลับขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องบางวดเดียวเท่านั้นเด้นี่
อืม
หกสี่สี่หก
เขาเราหกแล้ว
อ่า อ่าหกสี่สี่หก
ใช่ แล้วเขาเราหกแล้วหกตายไปปีภาษา
<laughs> หกสี่สี่หกขามวดเด้ งวดก่อนกับหกสี่
ค่ะ
หกหกนี่
มามาขามวดแล้วก็ว่าหันกัน
อืม เนาะหกมา
หกสามนี่
อ่า
หกมาบ่อยนะบัดนี้
อ่า
สี่หกนี่
สี่หกก็มา
หกหกหกนี่
โอ
อ่า
เออ้ ไม่ถึงตั้งสองแบบ
หกมา
ขามวดขามวด
ไม่ถึงไม่ถึงตั้งสิบสองตัว
เออ
สิบสองก็ยังสิบสองก็ยัง
หืม
สิบสองเอาล่างล่างโอเค
โอ้พี่น้องเอ้ยบางวดเดียวเขาได้บานนี่สำหรับตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
เนาะ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าไม่มีเปลี่ยนแปลงสำหรับแนวทาง
ค่ะ ไม่มีเปลี่ยนแปลง
เด็กบนเด็กบนเด็กบนว่าเปลี่ยนแปลง
หืม
โอ้ได้บุญได้บุญมาเปลี่ยน
เด็กบนว่าเปลี่ยนแปลงบนบ่เปลี่ยนแปลงบนไม่เปลี่ยน นี่ซื้อตึม
อืม <laughs> จะเสียเอา
บนไม่เปลี่ยนแปลงว่ามีตัวไม่ได้มาหรอว่ามีหรอกตัวเดียวเลยพ่อจบ
อืม อืม
บ่ต้องไปเอ่อ
ไม่ต้องหาอีกพ่อตัวเดียวพ่อ
อ
โอ้บนอยู่
ถือถือืไปบ่ถือ
ม
อีกติ่ง
บ่ถือบ่ถือเราไปรถน้องงาน
เออ
อืม
ถือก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 พี่น้องนะถือก
เอาเปลี่ยนเอาตัวเดียวแล้วพ่อล่างล่างดีกว่าเปลี่ยนละสิบเปลี่ยนแต่สองนี่แหละสำคัญสองสองมันจะไหน
เอา
อ่า
มา
เอา ถือไว้สามถือกเลย
โอ้ยพี่น้องมั่นใจเลย
เออมันใจถือไว้สามถือกเลย
โตเดียวเม็ดเดียวโคโล
ซื้อหนึ่งหกร้อยบาทแล้ว
อ่าลงทุนไปแล้วอัดแล้วก้อนหมูแล้วเดี๋ยวจะว่าเจ้าของสูตรบ่แน่จริงว่าซั่นเด้พี่น้อง อ่าเอาไปแล้ว คันผู้ใดมีหลายก็หันก็ว่าใส่หมดมีเลยว่าซั่นเด้ อ่า เอาสำหรับตัวนี้ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเป็นชุดต่องวด
บอกกันนี่ก็ บอกเก้เนี่ยเก้ก็ส่งของมาให้บ่ดิ
ขาดปัดได้พี่น้องเด้อ
ไอ้เจี๊ยบบอกเก้เสียนส่งของมาให้
อ่า
เออเพิ่นรับชมอยู่ได้นี่
เออเดี๋ยว
เออเดี๋ยว
เนาะต้องรอกันเดี๋ยวจะส่งให้
ค่ะ อืม
สายตรงฮอตปุ๊บเลยสำหรับเลขตัวนี้
อืม
อ่า
<laughs> เอาตัวเดียวเลยแคนๆอืม
ตัวเดียวเลยแล้วพี่น้องได้อขอให้มีโชคมีหมาน้ำกันครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดี
ไม่รู้ติ
อืม
ครับ
เออ
ไม่รู้ติ
โอ้
อ่า